ผมว่าแล้วเห็นไหมครับ ไปทำข่าว พูดข่าวใส่ร้าย ใส่ร้ายป้ายสีคนในองค์กรของเขา มันไม่ดีขนาดผมเป็นคนนอกเข้าไปฟัง แล้วได้ยินข่าวที่เขาพูด เขาพูดอย่างนี้มัน ผมยังรับไม่ได้เอ้ยไอ้พวกนี้มันช่องนี้มันไปพูดใส่ร้ายดราม่าให้ทีมลูกวงของเขาได้อย่างไร ไปพูดดราม่าเอาคนนั้นไปเปรียบเทียบคนนี้ ไปบูลลี่อะไรต่างๆนานานะครับ เท่ากับบูลลี่เขานั่นแหละที่เอาข่าวทีมลูกวงเขาไปดราม่านะมันไม่ดีนะครับ เห็นแล้วเราคนนอกเรายังไม่สบายใจ เขาเป็นระดับหัวหน้าวงนะครับ ผู้บริหารได้ยินที่เขาพวกนี้พูด พวกนี้พูดมันก็รับไม่ได้หรอกเห็นไหมสุดท้ายเขาก็เก็บข้อมูลมา เก็บข้อมูลมา เออหมอนี่มันชักจะเอาใหญ่แล้วพี่น้องนะนะครับ พากันลุม พูดดราม่าลูกทีมของเขามันไม่ดีนะครับ โอ้โหแบบนี้ สุดท้าย ก็เรียบร้อยพี่น้อง เขาได้โพสต์แล้วนะครับ เพราะว่ามันเกินจะเยียวยาแล้วมันแบบว่ามันหนักนะครับ เขาซุ่มดูอยู่นาน พวกคุณทำอะไร พูดใส่ร้าย คนในองค์กรสร้างความแตกแยก มันไม่ดีพี่น้องมันไม่ดี เราคนนอกเข้าไปดูแล้วโอ้โหไม่สบายใจ ผมเลิกดูเลยครับ ผมเลิกดูเลยครับ เห็น เอฟ ซี นี่เข้ามาติดตามกันเยอะแยะมากมาย เรื่องที่ไม่ดีใน เอฟ ซี นี่ชอบจังเลยเข้าไปติดตาม ก็ไปกดยกเลิกกดเลิกติดตามเขาได้แล้วไอ้พวกที่ชอบไปพูดใส่ร้ายทีมงานหรือว่าคนในองค์กรของหมอลำนะครับ ไม่ค่อยดีหรอกไปพูดอย่างนั้นนะครับนะครับ สร้างความแตกแยกให้องค์กรเขามันไม่ดีนะครับ ผมเนี่ยเลิกดูเลยคนอย่างนี้นะพี่น้อง แล้วก็มันมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาด้วยนะครับ เคยพวกอ่ะไปอมเงินอมทอง อมเงินเขาพี่น้อง บางครั้ง เอฟ ซี ฝากมาไปซื้อโน่นซื้อนี่ ฝากมาอะไรก็ได้ไม่ครบหรอกพี่น้อง เพราะว่าคนอ่ะพวกนี้ก็อาศัยช่องว่างตรงนี้นะครับ ในการทำมาหากินนะครับ ผมก็เห็นอยู่แต่ว่าไม่พูดว่าคนคนนี้ไป อมเงินหมอลำพี่น้อง ผมเห็นแล้วก็ หมอลำที่ผมติดตามด้วยนะเขา เบี้ยวเงินนะครับ เบี้ยวเงินแล้วก็ ตอนแรกเขาก็ไปหาอยู่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ไป นะครับ เขาก็มาทำพูดข่าว เรื่องดราม่าจบข่าวเลยคราวนี้ทางผู้บริหารเห็นแล้วมัน ไม่ถูกต้องเขาเลยโพสต์ นะครับ ห้ามพูดข่าว เกี่ยวกับวงของเขาเรียบร้อยพี่น้องจบข่าวนะ เห็นไหมครับ เขาเอาจริงนะครับ ตอนนี้เขาเอาจริงแล้ว พวกคุณนั้นเล่นเขาจะ หนักหนาสาหัสจริงๆ ตอนนี้เขาเอาจริงแล้ว เขาดูพวกคุณดูอยู่นะครับ อย่าบอกว่าเขาไม่ดูนะครับ คุณทำในสื่อสาธารณะอย่างไรวันสักวันหนึ่งเขาก็เห็นคุณนะครับ พยายามเอาความจริงใจ นะครับ นะครับ จงสำนึก ว่าตัวเองนั้นก่อกระแสใครอยู่นะครับ สวัสดีครับ